สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Newcastle United Thailand นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับในนัดที่ Newcastle ของเรานะครับบุกไปเยือนจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลนะครับผลสกอร์ที่ออกมาก็คือเสมอกันไป0-0นะครับมาดูสถิติหลังเกมกันหน่อยนะครับอาร์เซนอลนะครับยิงไปทั้งหมด 17 ครั้งนะครับนิวคาสเซิล8ยิงเข้ากรอบอาร์เซนอล4นิวคาสเซิล1นะครับการครองบอลอาร์เซนอล 67% นะครับนิวคาสเซิล 33% การส่งบอลอาร์เซนอล536ส่วนนิวคาสเซิล253นะครับความแม่นยำนิวคาสเซิล71อาร์เซนอล 86% นะครับฟาวล์อาร์เซนอล10นิวคาสเซิล16ใบเหลืองอาร์เซนอล4ใบนิวคาสเซิล5ใบนะครับไปดูที่ตารางคะแนนครับอาร์เซนอลยังนำเป็นจ่าฝูงครับแข่ง17นัดมี44คะแนนนะครับส่วนนิวคาสเซิลแข่ง18นัดมี35คะแนนนะครับโดยหลังเกมนะครับเอ็ดดี้ฮาวก็บอกว่าทีมของมิเกลอาร์เตต้านั้นเล่นเกมรุกได้อย่างน่ากลัวขณะเดียวกันเขาก็อดที่จะยกย่องลูกทีมของเขานะครับว่าเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นจนคว้า1แต้มติดมือออกมานะครับผมคิดว่าเป็นการเล่นเกมรับที่ดีมากคุณได้เห็นทีมเวิร์กความพยายามของนักเตะและผมคิดว่าอาร์เซนอลสร้างปัญหาให้เราได้มากดังนั้นเราจึงรู้ว่าเราจำเป็นจะต้องเล่นเกมรับให้แข็งแกร่งนั่นเองผมผิดหวังที่เราไม่อาจทำอันตรายพวกเขาได้แต่นักเตะก็เล่นกันเต็มที่เกมรับของเราดีเราต้องยกเครดิตให้กับทุกคนส่วนจังหวะที่มีปากเสียงกับอาร์เตต้านั้นเนื่องจากอาร์เตต้านั้นเรียกร้องจุดโทษจากจังหวะแฮนด์บอลนะครับแต่เอ็ดดี้ฮาวบอกว่าผมไม่คิดว่ามันจะเป็นลูกจุดโทษนะครับและผมกับมิเกลก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันตารางคะแนนนะครับอันดับ1ยังคงเป็นอาร์เซนอล44คะแนนครับอันดับ2แมนซิตี้36คะแนนอันดับ3นิวคาสเซิล35คะแนนอันดับ4แมนยู35คะแนนเท่ากันนะครับนี่คือ4อันดับ top 4นะครับส่วนนัดต่อไปของนิวคาสเซิลนะครับจะไปเล่นเกม FA ครับรอบที่3นะครับเจอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับในวันอาทิตย์นะครับวันที่8เวลา ตี 1นะครับ อาร์เซนอลก็จะกลับไปเล่นเกม FA ครับรอบที่3ในการเล่นกับออกฟอร์ดเช่นกันนะครับและนี่คือสรุปข้อมูลนะครับระหว่างอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลนะครับ